ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
เออไหนอย่างเดียววะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันกัดเบอร์
บ่กัดบ่กัดคันบ่เอามือป้อนใส่ปากคันเอาป้อนใส่ปากกัดเลย
บ่
เออนั่นเอาขี้ขี้เอาขี้มาซ้อนกันมาอีกซ้อนกันมาอีกยายถ่ายรูปเอาอยู่ ซ้อนกันมาปา
แล้วที่น้ำเนี่ย
ด
ลาลงมาลาลงมานี่เปี้ยกันขี้เปี้ยกันขี้
ปาด พ่อพญาเต่าเอาเปลี่ยนกันขี้บัดนี้เปลี่ยนกันขี้บัดนี้เออผู้นี้ขึ้นขี้บัดนี้ นี่พี่น้องขาเบิ่งน้องฝาแฝดเพิ่นพากันมาขี่เต่า เต่าหลานชายมื้อคืนนอนอยู่บ้านย่าจ๋ามื้อคืนนี่ น้องเต่ามานอนอยู่บ้านอันคุณยายนี่แม่ลูกหล่ะ
คุณยายหยัง
เนี่ยคุณยายย่าจ๋านี่แหละ คุณยายหยังว่าซั่นเออโอเค bye bye
บายบาย
bye bye น้องเต่าพี่ไปก่อนนะ โอ้ยนั่นจุบจุบโอ้ย bye bye เออไปหน้ากันเด้อฝาแฝดพี่น้องขาน่ารัก นี่ก็มาขี่น้องเต่า เมื่อคืนเนี่ยน้องเต่ามานอนอยู่บ้านเห็นบ่ สิไปแล้วไปก่อนไปก่อนอืม อ่ะ <laughs> เออ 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 อืม
หนาห้องหนาบ้านเลย
บ่นอนอยู่รอกระติกน้ำเมื่อคืนนี่ อ่าไปยัง เดี๋ยวเอาให้ได้จักสี่นาทีก่อน จะลง YouTube จะเอาลง YouTube ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ไผอยากขี่เต่าอีกไผสิขี่ เอาตัวเล็กมาขี่เต่าเร็ว ลาเอาวางจักรยานไว้มาขี่เต่าลูกเร็วๆ
ปันขี้ปันปันขี้ได้ปะ
มามามา มาเร็ว
ขี้เห็นตะการมึงด้วยให้ด้วย
ไปปันปัน
น้องปันปันมาขี่เต่าลูกอ่ะอ่ะน้องปันปันขี่ลูกอ่ะ เออขี่เต่าเออนั่นโอ้ยน้องปันปันป๊าดอ่ะยิ้มหน่อยน้องปันปันเงยหน้าขึ้นยิ้มหน่อยเอ้ยน้องปันปันได้ขี่เต่าสวยสวยสวย เอ้ยเก่งเก่งเก่งพี่เต่าเก่งจังเลย เก่งจังเลยพี่เต่าเก่งจังเลย เอ้าได้ขี่พี่เต่า พี่เต่าให้น้องขี่เก่งจังเลยพี่เต่า เออ นั่นพูดนะ เบิ่งเพิ่นสิไป
เอาไปเขาให้เพื่อนผมนะ
อ่า
อันนี้ไป
เดี๋ยวค่อย
มีเพ่น
อ่า เอาไปทางใดลูกทางใดเจ้าหลงบ้านแล้วมาทางพี่
ไปพูดไปพูดไปพูดพูดพูดทั้งบุญทั้งบุญทั้งบุญ
เอาพี่มามาพี่มาพี่พี่มาพี่ มาทางนี้มาพี่พี่มาน้าแม่พี่
ไปไปไปเร็วๆไปไป
มาทางนี้มาทางนี้
ไปไปไป
นี่อย่าหลงทางไหมล่ะลูกเออมามามาพี่แม่
บอกเขาบอกหวยกับหวย
จ้ามามาบ่ต้องหลงทางมา
ไปเถอะ ไปไป
มามาพี่ทางบ้านมาพี่มาพี่ มามามา
ไปเร็วๆไปยังยังไปไป
มาพี่แม่
กินยัง
มองใดน้อมาหอดสี่แยกแล้วทางใดน้อทางบ้านจำได้บ่จำได้บ่
กินแล้ว
เมื่อวานย่างไปย่างไปก็แวะเข้าบ้านเราเด้เนาะ
มืดหกโมงเรานอนเลยหกโมง
เออ นั่นล่ะเออ มาลูกหลานมามา
ไปไป ไปปั่นนี้รถปั่นปั่นรถบ้านเราคน
เดี๋ยวแม่เอาจักสี่นาทีก่อน เดี๋ยวสิเอาลง YouTube
ไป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 เข้าบ้านเข้าไป
เอาลงเพจบ่ได้เพราะว่าเพจเขาอัน
รถไถ ไปไป
เอาลง YouTube ก่อน
มามา
อืม <laughs> สวัสดีค่ะ อ้าวมามือได้สองสามมือแล้วจ้า สิพากันไปไส โอ้มามาหนูมาลงมาขี่เต่าลูกมา แล้วมาขี่เต่าแล้ว
มาได้ใส่ มาไปหามะเหี่ยว
สิไปไสนั่นน่ะ โอ้
ไปไปไปมา
บ่ได้ไปเยี่ยมไปหาดอก <laughs> เอ้า ป้ากับคุณคุณนะอยู่